ที่นี่เป็นสุดยอดโรงแรมในฝันของเด็กๆเลย มีมินิ Harbor Land กิจกรรมอื่นๆให้เล่นฟรีตลอดการเข้าพักแบบไม่จำกัดรอบเลยค่ะ สนุกและก็ถูกใจเด็กๆสุดๆเลย มีมุมขนมและ Slurpee ให้กินฟรีตลอดวัน ที่นี่โรงแรม Balcony Seaside Sriracha ค่ะ พอมาเช็คอินปุ๊บเด็กๆก็จะได้เหรียญมาหยอดกาชาปองค่ะ พร้อมคูปองไว้แลกขนมฟรี ด้านหน้าล็อบบี้มีมุมมินิบาร์ด้วยค่ะ บริการขนมเครื่องดื่มร้อนและ Slurpee ฟรีตลอดวันเลยค่ะ เด็กๆบ้านเนี้ยวนกันหลายรอบเลย มาดูห้องพักกันค่ะ รอบนี้เราพักกันที่ห้อง Family Luxury Suite Corner เป็นห้องพักสำหรับครอบครัวที่มีระเบียงชมวิวทะเลสุดปังเลย มีเตียงสองชั้นในห้องถูกใจเด็กๆ มีเตียงใหญ่นอนนุ่มสบายเลยค่ะ แถมมีอ่างอาบน้ำในห้องให้เด็กๆแช่เล่นชมวิวทะเลสบายๆด้วยค่ะ ห้องน้ำจะแยกโซนเปียกโซนแห้งพร้อมอุปกรณ์แบบครบครันเลย ชักโครกที่นี่เป็นแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ มีโซนห้องนั่งเล่นโซนนี้มีกระจกบานใหญ่เห็นวิวทะเลสุดปังด้วย ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ เป็นห้องที่สะดวกสบายมีอุปกรณ์เครื่องใช้ครบครัน ก่อนพาเด็กๆไปลุยเราก็เติมพลังก่อนค่ะ อาหารที่เนี่ยเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยกว่าบาท แถมอร่อยถูกใจเด็กๆมากด้วยค่ะ ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ เรามาเล่น Seaside Tower กัน
มาดูครับ นี่นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้อึ๊บเอ้าเอ๊มาแล้ว
ต่อด้วยเครื่องเล่น Sky Bike
ต้องปั่นมันถึงจะสูง
เราไปเล่น Reservoir กันต่อค่ะ เป็นเกมที่สนุกทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ไปเร็ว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 
มาต่อกันที่มินิ Harbor Land ค่ะ เล่นกันในแบบจุใจไปเลย ถึงเป็นมินิ Harbor Land แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ มีของเล่นแบบจัดเต็มเลยค่ะ เด็กๆเล่นกันเพลินมากๆ แถมมีโซน Little View สำหรับเด็กน้อยด้วย โซนนี้มีทั้งบ่อบอลและสไลเดอร์สำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะ มีมุมให้เปลี่ยนชุดจำลองอาชีพต่างๆด้วยค่ะ มุมชุดเครื่องเล่นทำอาหารขายอาหารตรงนี้เด็กๆเล่นกันเพลินมากเลย
เด็กๆบ้านเนี้ยเล่นเพลินกันเป็นชั่วโมงไม่ยอมเลิกเลยค่ะ
ตรงข้างๆล็อบบี้ตรงใกล้ๆกับมินิบาร์ก็จะมีหนังสือให้เด็กๆสามารถหยิบมาอ่านเล่นได้ด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมีห้องแช่ออนเซ็นแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ ช่วงก่อนนอนน้องทัพกับป๊าป๊าแอบมาแช่กันสองคน เป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับเด็กๆมากจริงๆค่ะ พามาดูลายอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าที่นี่จะเป็นลายแบบบุฟเฟ่ต์มีโซนสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะ โซนนี้เด็กๆสามารถตักเองได้เลย อาหารจะเน้นไปทางญี่ปุ่นค่ะ มีราเมนเส้นสดให้ทำกินเองได้ด้วย เช้านี้มีสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลและกุ้งทอดกระเทียมถูกใจแม่มากๆเลยค่ะ ที่ห้องอาหารเช้าก็จะมีเก้าอี้สำหรับเด็กแล้วก็จานชามสำหรับเด็กโดยเฉพาะให้ค่ะ อาหารที่นี่ถูกปากเด็กๆมาก ในไลน์มีไอศครีม soft serve ที่สามารถกดเองได้เลย ถูกใจเด็กๆสุดๆ ทานอาหารเช้าเสร็จเด็กๆก็ไปลุยมินิ Harbor Land กันต่อค่ะ เล่นกันคุ้มมากๆเลย ได้เวลาเล่นน้ำแล้วค่ะ เด็กๆอยากติดครีบปลาฉลามสระว่ายน้ำที่นี่จะมีทั้งโซนสระเด็กแล้วก็โซน Water Adventure ค่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งนู่นดูแม่ทำอะไรนู่น
มาพักที่โรงแรมเนี่ยเช็คเอาท์ตอนเที่ยงและสามารถเล่นกิจกรรมต่างๆของโรงแรมได้ถึงบ่ายสามเลย เป็นโรงแรมที่คุ้มค่าและก็ตอบโจทย์กับสายครอบครัวมาก แนะนำเลยค่ะที่นี่ Balcony Seaside Sriracha